สวัสดีค่ะ พี่กบจาก Thailand UPS นะคะ วันนี้พี่กบมาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าซื้อมาก่อนใช้ต้องทำอย่างไรบ้างกับ APC Smart SMT 1000 IC นะคะ รุ่นนี้เนี่ย capacity อยู่ที่ 1000 VA 700 วัตต์รับประกัน 3 ปี On Site Service by APC เลยอะค่ะ
Wow.
ก่อนซื้อ เราก็ต้องเช็คก่อนเนาะว่าคุณสมบัติเราจะไปใช้งานกับอะไร แต่หลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วเราต้องแกะกล่อง ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแกะกล่องออกมาแล้วก็มาสำรวจว่าUPS ที่เราซื้อมาถูกรุ่นหรือเปล่า กล่องกับรุ่นถูกไหมพอถูกปั๊บเนี่ยต่อมาเราก็มาดู install guide นะคะ install guide เนี่ยมันก็จะแจ้งว่าอุปกรณ์เนี่ย ภายในเขาให้อะไรมาบ้างเรามาเช็คตาม install guide เลยอันดับแรกเลยนะคะ รุ่นนี้ SMT 1000 IC เนี่ยก็จะมีสายไฟ AC ที่ไว้เชื่อมต่อระหว่าง อุปกรณ์กับ UPS โดยฝั่งหนึงเนี่ยเป็นตัวผู้หัวครอบเอาไว้เสียบหลัง UPS นะคะ อีกฝั่งหนึงเนี่ยจะเป็นตัวเมียเอาไว้เสียบกับอุปกรณ์ซึ่งอุปกรณ์ส่วนใหญ่แล้วจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่สามารถถอดสายไฟ AC power ได้ เพราะเราจะเอา AC power ของตัวอุปกรณ์เนี่ยมาเสียบให้กับ UPS เข้าปลั๊กไฟบ้าน ส่วนตัวของอุปกรณ์ก็จะใช้สายไฟของ APC แทนค่ะ หลังจากสายไฟ 2 เส้นนี้แล้วก็จะมีอะไรอีกก็จะมีสายไฟอ๋อไม่ใช่ขอโทษค่ะ คือสาย USB แล้วก็มีสาย RJ45 อันนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่น with Smart Connect ซึ่งจะเสียบด้านหลัง RJ45 แล้วก็ไปต่อกับเราเตอร์ได้ค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือมีแผ่น CD นะคะ สำหรับหลังจากเราเช็คอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อมาก่อนใช้งานของ APC ทุกรุ่นเลยนะคะ เราจะต้องทำการ Connect แบตเตอรี่ ซึ่งรุ่น SMT 1000i เนี่ย วิธีการ Connect แบตเตอรี่อะค่ะ เราก็จะดูด้านหลังนะคะ มันจะมีตัวเนี้ย แล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆเลยค่ะ เป็นการ Connect พอ Connect แบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วอะเราก็ทำการต่อโหลดก็คือสายไฟที่กับอุปกรณ์ แล้วก็AC power หลังจากที่ต่ออุปกรณ์สายไฟครบถ้วนเรียบร้อยแล้วอ๋ออีกนิดนึงค่ะ ก็คือสาย RJ45 ตรงนี้นะคะ เราก็จะเสียบตรงนี้ แล้วก็ไปต่อกับอุปกรณ์ Wi-Fi ของคุณนะคะพอต่ออุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม power ตรงนี้ค่ะ ค้างไว้สัก 3 วินาทีติ๊ก เท่านั้นนะคะเราก็พร้อมใช้งานแล้ว ถ้ายังไงเนี่ยสนใจตัวไหนหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาที่เว็บไซต์เราได้ที่ www.thailandups.com หรือโทรเข้ามาหาเราได้ที่เบอร์ 029278236 หรือเมลมาที่ sales@thailandups.com หรือ thailandups.com@gmail.com ค่ะหรือยังไงเนี่ย add ไลน์เข้ามาเพื่อพูดคุยกันที่ @thailandups นะคะ ยังไงจะส่งข้อมูลมาให้เราคำนวณโหลดหรืออะไรให้เพื่อจะเลือกเครื่องสำรองไฟก็ทำได้เช่นกันค่ะก่อนที่จะจากกันวันนี้เนี่ยยังไงพี่ขอ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่กบด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ